ยุค 90 หน่อยเด้อ
พี่เมธีพี่อนันต์แล้วก็พี่สมเมนะครับเซ็นปกอัลบั้มให้ผมครับ สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับวันนี้ผมอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับซึ่งวันนี้มีคอนเสิร์ตลาบานูนครับเปิดตัวกางเกงยีนรุ่นลาบานูนครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตนะครับลาบานูนในเดอะมอลล์บางแคนี่แหละครับผมแล้วก็ผมจะเก็บบรรยากาศคอนเสิร์ตแต่ว่าผมอาจจะไม่ลงทั้งหมดนะครับทุกคนเนื่องด้วยลิขสิทธิ์เพลงนะครับผมก็จะดูว่าช่วงไหนลงได้นะครับช่วงไหนลงไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายอีกทีนะครับว่าเฮ้ยความรู้สึกหลังจากดูคอนเสิร์ตแล้วเป็นอย่างไรนะครับซึ่งผมเชื่อเลยครับทุกคนลาบานูนเนี่ยเป็นวงดนตรีคุณภาพของเมืองไทยอีกวงหนึ่งครับแล้ววันนี้ผมดีใจมากที่แบบโหได้มาดูสดๆนะครับทั้งพี่เมธีครับพี่อนันต์แล้วก็พี่สมเมครับ3คนครับเล่นสด3ชิ้นครับผมว่าแน่นตึบแน่นอนนะครับซึ่งตอนผมมัธยมเนี่ยผมเริ่มเล่นกีตาร์เนี่ยก็เริ่มมาจากเพลงของลาบานูนเนี่ยแหละครับช่วงนั้นอัลบั้ม191นะครับกำลังดังเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตครับแล้ววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าประทับใจอะไรบ้างในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผม
Are you ready? Go! ขอฟังเสียงวัยรุ่นยุค 90 หน่อยเด้อยุค 90 หน่อยเด้อ Are you ready?
Hey, one, two, three, four. Hey, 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 hey. สู้ไหมทุกคนสู้ไหม นะครับอยู่ที่หน้ารามคำแหง คิดถึงพ่อกับแม่ที่อยู่ทางใต้ นะครับก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าใจกลางเมืองครับ มือเบสผมอยู่โอ้ รู้ไหมว่าเพลงนี้ไม่ได้เล่นนานมากฮะ มือเบสผมถึงกับโอ้ ให้เวลาหาคอร์ดนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะ สีหน้าเปลี่ยนเลยนะครับโอ้ ใจกลางเมืองนะครับ ก็ได้แต่รอ One, two ขอบคุณทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยนะถ่ายรูปกันหน่อยนะ
สุดยอด โอ้โห เหนื่อยเลยนะคะ
ทุกคนครับเรียบร้อยครับเมื่อกี้จบคอนเสิร์ตแล้วนะครับซึ่งโอ้โหบอกได้เลยว่าความประทับใจนั้นเหลือล้นนะครับนี่ครับผมได้นำปกซีดีนะครับอัลบั้มเหนือใต้ออกตกนะครับไปให้พี่ๆเซ็นทั้ง3คนนะครับพี่เมธีพี่อนันต์แล้วก็พี่สมเมนะครับเซ็นปกอัลบั้มให้ผมครับแล้วผมได้เซลฟี่กับพี่ๆทั้ง3คนเป็นกันเองมากๆเลยครับทุกคนแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องขับรถกลับก่อนครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วฝนใกล้จะมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปสรุปความประทับใจของคอนเสิร์ตครั้งนี้กันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้กลับกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสรุปคอนเสิร์ตลาบานูนที่เพิ่งไปดูมานะครับทุกคนอันดับแรกก่อนครับผมจะพูดเรื่องสไตล์การเล่นกีตาร์ของพี่เมธีนะครับซึ่งตามในคลิปนะครับพี่เมธีใช้ Fender นะครับซึ่ง Fender สีแดงตัวนี้นะครับผมเห็นตั้งแต่แบบชุดแรกๆแล้วนะครับที่พี่เมธีใช้นะครับออกมาหลายคอนเสิร์ตแล้วครับผมจะเห็น selector พี่เมธีนะพี่เมธีจะไว้ข้างล่างสุดนะครับคือใช้ single coil ตัวล่างนะครับท่อนไหนที่เขาจะตีคอร์ดเป็นเสียง clean เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการเบา volume นะครับเบา volume มาแล้วท่อนไหนจะเล่นเสียงแตกหรือเล่นโซโล่อะไรเงี้ยเขาก็จะปรับ volume ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับคือจะมีการลด volume เพิ่ม volume นะครับตามท่อนเพลงต่างๆนะครับซึ่งพี่เมธีเขาบังคับ volume ตรงนี้ได้เนียนมากๆครับคือรอยเชื่อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอร์ด power chord จะเป็น picking หรือว่าจะเป็นท่อนโซโล่หรือว่าจะเป็นแบบโอ้โห power chord riff หนักๆคือมือพี่เมธีเนี่ยแบบเขาจะควบคุมทุกอย่างได้ smooth มากๆครับคือฟังแบบลื่นไหลมากๆเลยนะครับด้วยความที่แบบเป็นมืออาชีพด้วยเก่งด้วยนะครับเที่ยวบินประสบการณ์อะไรสูงด้วยนะครับแล้วก็ sound กีตาร์ที่ได้ออกมานะครับตู้ amp ข้างหลังจะใช้เป็น Orange นะครับซึ่งพี่เมธีจะใช้ Orange อยู่แล้วนะครับแล้วเอฟเฟกต์นะครับผมสังเกตว่าพี่เมธีจะใช้ port Line 6นะครับตัวถั่วแดงนะครับรุ่นถั่วแดงนะฮะซึ่ง sound ที่ได้ออกมาแบบโอ้โหมันอร่อยมากครับคือโทนเสียงอะไรต่างๆดีมากๆนะครับผมก็ฟังเพลินมากๆครับอ่ะต่อมานะครับพี่อนันต์ครับพี่อนันต์มือเบสเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสำหรับลายเบสของพี่อนันต์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับคือเป็นมือเบสที่แบบโหโคตรเก่งคนหนึ่งเลยนะฮะเพราะช่วงที่ผมเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยผมฟังจากนักดนตรีที่เป็นมือเบสนะครับเขาจะบอกว่าโหเวลาเล่นเพลงลำนูนปุ๊บแบบลายเบสแบบโหหนึบมากๆแบบต้องใช้ skill แบบการคุมเบสที่แบบโอ้โหยากมากๆอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งผมได้ฟังสดๆเนี่ยโอ้โหพี่อนันต์แบบเดินคุมมากเดิน groove เบสเนี่ยโอ้โหคุมมากแล้วก็แบบโหนุ่มละมุนมากครับทุกคนแล้วมันจะมีช็อตที่พี่อนันต์ร้องคอรัสนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเพลงคนตัวดำนะครับซึ่งพี่อนันต์จะต้องร้องคอรัสไปด้วยแต่เขายังไหลลายเบสเข้าข้างในได้นะครับคือไหลด้วยนะครับไหลลายแล้วก็ร้องคอรัสไปด้วยแล้วก็ไหลโอ้โหแบบสุดยอดครับก็คือแบบหนึบมากๆครับคือแน่นเปี้ยเลยครับผมต่อมานะครับพี่สมเมครับพี่สมเมเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อก่อนเขาเป็นมือกลองของวง Oblivious นะครับโหเป็นแบบชาวร็อกมากๆเลยครับพอมาตีกับลาบานูนนะครับ feel พี่สมเมครับแบบโอ้โหแบบโอ้โหผมได้ใจเลยคือเขาออกอาการแบบ feel เขามันมากเวลาเพลงมันๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาตีคุมมากๆไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วนะครับได้รับฟังเสียงจากกลองชุดทาม่านะครับตามในคลิปนะฮะเสียงกระเดื่องเนี่ยเม็ดมากนะครับแล้วก็การตี snare การเล่น hat การสาดแฉอะไรต่างๆนะครับคือทุกอย่างมันพอดีครับมันไม่ได้แบบล้นเกินไปหรือว่านัวเกินไปคือ sound มันดีมากๆครับสำหรับ sound กลองคือมันเป็นเม็ดมากๆแล้วก็ยิ่งได้ลายเบสของพี่อนันต์เนี่ยโอ้โหมาก่อกับกลองกับเบสเนี่ยโอ้โห perfect แน่นมากๆครับแล้วก็ใส่ด้วยกีตาร์ตัวเดียวนะครับ3ชิ้นคุมๆพี่เมธีพี่อนันต์พี่สมเมทุกอย่างคือเป็นลาบานูนที่แบบโอ้โห perfect มากๆครับสำหรับการชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับแล้วก็ผมจะพูดเรื่องการ entertain นะครับแน่นอนพี่เมธีเนี่ย มีการยิ้มแย้มพูดคุยกับคนดูแล้วก็ถ่ายทอดอะไรต่างๆได้โอ้โหเยี่ยมมากๆส่วนพี่อนันต์นะครับเวลาเล่นเบสเนี่ยเขาจะมียิ้มแล้วมีส่งนี่ mini heart อะไรต่างๆเลยแล้วก็แบบหันหน้ายิ้มแย้มไปซ้ายขวาข้างบนอะไรโอ้โหทุกมุมครับแล้วพี่อนันต์แบบเล่นแบบมีความสุขมากๆครับโอ้โหแล้วก็เล่น groove ไปด้วยยิ้มไปด้วยส่ง mini heart ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเป็นความประทับใจมากๆครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะอันนี้คือการโชว์หน้าเวทีนะครับคือแน่นมากๆครับ3คน3ชิ้นแน่นมากๆนะครับต่อมาหลังเสร็จคอนเสิร์ตครับอันนี้เป็นความประทับใจ step ต่อไปนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับในงานเนี่ยเขาจะประกาศว่าจะมี100ท่านนะครับที่เป็นสิทธิพิเศษนะครับนั่งพื้นที่ข้างหน้าเวทีนะครับเขาจะจัดโซนไว้ให้นะครับอันนั้นคือสิทธิพิเศษนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยสามารถยืนดูอยู่ข้างหลังได้นะครับผมก็ยืนดูอยู่ข้างหลังนะผมก็หมุนกล้องซูมไปสุดนะครับก็อาจจะมีสั่นไหวอะไรบ้างนะครับแต่ทีนี้หลังเสร็จคอนเสิร์ตครับทางวงลาบานูนนะครับจะแจกลายเซ็นแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับซึ่งแน่นอนเขาจะอยู่ในกลุ่ม Exclusive นะครับคือ100ท่านพิเศษนะครับแต่ทีนี้พี่เมธีครับเขาได้มารอบนอกครับทำให้ทุกคนนะครับถือโทรศัพท์เพื่อจะยื่นให้พี่เมธีถ่ายเซลฟี่ได้ทุกคนครับผมโอ้โหอันนี้สุดพิเศษมากๆครับผมก็ได้เซลฟี่กับพี่ๆทั้ง3คนนะครับไม่เช่นนั้นครับผมได้นำปกซีดีอัลบั้มเหนือใต้ออกตกนะครับปกสีส้มนะครับไปให้พี่เมธีพี่อนันต์พี่สมเมเซนนะครับผมช็อตนี้ประทับใจมากๆครับเริ่มจากพี่เมธีก่อนผมยื่นปกให้ยื่นปากกาเมจิกสีดำให้นะครับปกติเนี่ยเวลาที่หลายๆคนจะมาขอลายเซ็นพี่เมธีนะครับผมเห็นละเพราะผมต่อแถวดูก่อนนะฮะก็จะมีแบบเป็นกระดาษอื่นๆบ้างนะครับเป็นเสื้อบ้างเป็นกล่องอะไรอื่นๆนะครับพี่เมธีก็จะแบบเซ็นปุ๊บแล้วก็ยื่นให้เซ็นปุ๊บยื่นให้นะครับแต่พอผมยื่นปกซีดีปุ๊บพี่เมธีเงยหน้ามามองแล้วก็ยิ้มครับโอ้โหช็อตนั้นน่ะเป็นช็อตที่สบตาแล้วผมแบบมองออกเลยว่าแววตาพี่เมธีเขาดีใจมากๆเพราะว่าผมอุดหนุนซีดีอัลบั้มแผ่นแท้นะครับผมอุดหนุนผลงานเพลงนะครับคือช็อตนั้นไม่ได้พูดอะไรกันนะเนื่องด้วยมีคนต่อแถวอยู่พี่เมธีก่อนที่เขาจะเซ็นนะเขาเงยหน้ามามองแล้วเขาก็ยิ้มครับผมก็ยิ้มตอบครับคือจุดนี้นะครับตรงนี้ผมเข้าใจเลยว่าการที่อุดหนุนผลงานของศิลปินนะครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้เช่นเทปเช่นซีดีอะไรต่างๆเงี้ยครับศิลปินเขาจะดีใจตรงจุดนี้มากๆนะครับเสร็จปุ๊บผมก็ได้ลายเซ็นแล้วต่อมานะครับผมไปขอลายเซ็นพี่อนันต์มือเบสนะครับผมก็ยื่นให้นะครับพี่อนันต์เขาก็เงยหน้ามามองหน้าผมสักพักหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเอ้ยหน้าเราคุ้นๆนะครับเขาบอกแค่นี้ผมก็ไม่รู้ผมจะตอบยังไงนะเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักกับพี่อนันต์ผมก็ครับพี่อนันต์ครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะตรงจุดนั้นนะฮะแล้วพี่อนันต์ก็เซ็นให้นะครับต่อมาครับยื่นให้พี่สมเมเซ็นครับผมก็บอกพี่สมเมว่าพี่สมเมผมดูตั้งแต่พี่อยู่ออฟบิเวียสเลยนะแบบโหมันมากๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยพี่สมเมย์เขาก็ดีใจครับเขาบอกโอ้โหจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าออฟบิเวสเนี่ยกำลังจะออกเพลงใหม่ซึ่งเขาก็ตีกลองอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากให้หลายคนลองติดตามกันดูด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความประทับใจสำหรับคอนเสิร์ตลาบานูนที่เดอะมอลล์บางแคในครั้งนี้นะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ